พอเห็นฟองสบู่แล้วดีใจเหมือนอะไรวะอย่างน้อยมีคนหนึ่งที่
บังมาว่ะบัง
เป็น
หนึ่งที่ตื่นแล้วผมก็บอกเอา
มองมองตามก่อนแล้วค่อยวิ่งไป
ชีวิตถ้าราบรื่นนะมันก็ไม่ใช่ชีวิต การอกหักน่ะทำให้เรียนรู้ถึงรสชาติชีวิต และความเค็มของน้ำตา
น้ำตาใครร้องไห้แล้ว
ความเค็มของน้ำตา <coughs> นายร้องออกหมดเลยครับอย่าเก็บมันไว้
ร้องไห้อะไรแล้ว ใครร้องไห้อะไรซักผ้าอยู่ไม่เห็นเหรอ
แทบหลุดออกมาเลยนะ
เฮ้ยพอแล้ว
มองมาสะบัดเสร็จ
พอได้แล้วทางมอง ใครตั้งเก้าอี้ให้กู ลงมานั่ง
And action.
บ้า โอ้ยเป็นไงนาย ว้าว
ตาโต
อันสเลด
มันมาวันละ
โอ้โหหมดแล้ว
อย่างนั้นนาย
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนี่ ถ้าเป็นไปได้ก็ไป คนก็คงกลับไปแก้ไขชน
อ่าได้เชิญ เอา โอ้ย นายนี่เก่งนะ หงายท้องประคองไข่ได้
ทำรีโหลด
น่าจะกระดูก